อ่ะ เจ๊เจ๊กดยัง
อืม
เอาน้อยออก
อ้อย อัพ
เอาน้อยออก
อ้อ ย
อ่ะเจ๊เจ๊คนแรก
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงถูก
หนูคุยน้ำลายเลยนะ
อ่ะแม่คนที่สอง
หลับตาเลย หลับตาทั้งสองคน
เบาๆนะ
เออนะ
อันไหนดีอ่ะเสร็จแล้ว
โอเคเอ้ย
อ่ะเจ๊เจ๊ปิดตาต่อแม่
เอามา
ใครก่อนนะเมื่อกี้ ใครก่อน
แม่
น่า
แม่ก่อน เดี๋ยวจับจักรแลหนู แม่ไม่ใช่ว่าแม่ป้ายผิดนะป้าย
เสร็จยัง
จะยัง
ยัง
เสร็จแล้วเสร็จยัง
จะยัง เสร็จแล้ว
ยังอืม
เสร็จยัง
อ่ะน้องอ่ะเจ๊เจ๊เลือกตาต่อ
ติดตา
โอ้ยให้พี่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 
เอ้ย อันไหนดีวะ โอเค เสร็จแล้วหัวตา
อ้าว
เจ๊ก่อนเจ๊กินก่อน
อ่ะเจ๊เจ๊กินกัน
เจ๊กินก่อนกินเลยอุ๊ย
ไม่เอากินก่อนเออไม่ใช่
โดนไหมโดนไหม
ไม่เดินไม่เดิน
โอเค ต่อไปแม่
แน่สีเขียวหรือสีฟ้าเหรอเออไม่ใช่มีสีฟ้า สีน้ำเงิน
อืมเอาอันไหนเออห้ามหงายห้ามหงายดูสิอ่ะ
อ่ะ
ต่อไปหนูใช่ไหมอันนี้โดนไหมต่อไปนิชาอืม
อ่ะ เฮ้ยหยิบแล้วหยิบเลยอืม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 
เอ้ยหยิบแล้วหยิบเลย แต่ถ้าทำอย่างนี้ยังได้
อันนี้ไม่ใช่
อืมอืม
ไม่โดน
ต่อไปแม่
หวานคอแล้วเนี่ย หน้านี้มันไอ้นั่นแดงกับส้มหนูชอบกินสีเขียวไม่ชอบดิเฮ้ยเอฟแงะเอฟหงายอ่ะ
อืมอืมอืม
จ้ะ
อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึง
คอหวานหมดแล้ว
อันนี้มันไม่โดน
อืมไม่มีใครโดนของใครเลย
ทำไมนี้มันส้มๆอ่ะ
ไม่
เอาทำผสม
เดี๋ยวเจ๊
เจ๊หวานคออ่ะ ไม่โดน ขอไปกินน้ำแป๊บหนึ่ง หวานคอ
ไม่ไม่อันนั้นไม่โดนอาบยาพิษไม่
ไหนดีอ่ะ
ไม่ใช่
เออเนาะอืม
เอาละนอนนะจ๊ะหลังรอเคี้ยวหวานคอแล้วไปเอาน้ำมากินนะเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำให้นะชาเอาน้ำให้หน่อย หวานคอแล้ว อุ๊ยแม่มันหวานคอหมดแล้ว
ผมลุงลังเลย
ไหนดูหน่อยมีใครโดนหรือเปล่า
ยัง
ยังยัง
ยัง
ไม่มีเลย
ยังไม่โดนของหนูยังไม่โดน อ่ะใครกินน้ำ
ต่อต่อไปน้อง
ต่อไปหนูเหรอ
ต่อไปนะเช้าไหน
เอาเอา
โดนทางแจ้กินเข้าไป กินเลย กิน แม่เขาไม่กินอ่ะ
แก
ไม่เอา
ไม่เป็นไรกินเอง
เอากินเอง
อ่าน้องตุยแล้ว
อย่า.